กล้องพร้อมห้าสี่สามสอง
นิดหนึ่งเกี่ยวกับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมือที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ใน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะ
จังหวัดอีหลีกัน
ครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้อ่าพาพี่พาน้องนะครับผมมาเบิงอ่า ฟาร์มต้นน้ำนะครับผมมาเบิงงัวสวยๆงามๆช่วงแรงๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีทั้งงัวทั้งควายครับผมพี่น้องครับผมอยู่ที่อนุชาฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะเป็นฟาร์มอ่า หนึ่งที่น่าตับตาอ่าน่าจับตามองเนาะพี่น้องโอ้ยเว้าลิ้นพันเนาะ <laughs> เอาช่วงค่ำๆพี่น้องครับผมเอานะครับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของเอ่อพี่โอหรือว่าหมอโอนะครับเนาะในนามของคุณหมอที่เพิ่น ไปดูแลงัวนะครับดูแล ควายนะครับของพี่น้องชาวมหาสารคามเขตกุดลังบอระบือเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนำหาเราจะเข้าก่อนพี่น้องนะครับรถอยู่ไปว่าคนต้องอยู่นะครับเอาเอาห่วยนะครับโอ้มาส่งเมียเถอะเนาะคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาส่งเมียแถบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับครับครับอ่าอ่าพี่หมอโอเนาะนะครับผมมาพ่อพี่พ่อน้องนะครับอ่าอ่าคุณหมอครับผมไอ้ เมื่อนี้มาลักลักมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ฟาร์มอนุชาฟาร์มอนุชาฟาร์มนี่เปิดตั้งโดนไปครับ
แต่ว่าเซอร์ เซอร์ไพรส์มันบ่ครับเซอร์ไพรส์
มามาเซอร์ไพรส์
เปิด เรื่องเรื่องเปิดฟาร์มว่าท่านได้เปิดครับแต่ว่าเลี้ยงมาแต่โดนแล้วครับ
ครับ โอ้เลี้ยงมาแต่โดนแล้ว
ครับเลี้ยงมาแต่โดนแล้วครับ
ครับผมอ่าอ่าอ่าคุณหมอครับผมไอ้ เมื่อนี้อ่าทางช่องของสามจูมนะครับสมชายของสามจูม Channel อยากมาเบิ่งง่วงงามๆมีตัวแบงตัวเปิดให้พี่ให้น้องบ่ครับคุณหมอครับ
กับพ่อมีแบงมีแบงมีเปิดอยู่ครับ
ครับครับผม
ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ไปเบิ่งไปแย่งไปลูบไปค้ำครับพ่อมีหลายตัวครับพ่อมีหลายตัว
ครับ <laughs> ครับมีหลายตัวเนาะพี่อ่าอ่าคุณหมอเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอ๊ะคุณหมอบ้านเฮาบ้านหยังเนาะครับ
เอ่อที่ตั้งคอกงัวนะครับตั้งที่ตั้งหน้าก็คือ
ครับอ่าอยู่อยู่เอ่อฟาร์มเฮานี่
อ่าอยู่บ้านหัวซาง
อยู่บ้านหัวสร้าง
ตำบลกุดลัง
ตำบลกุดรัง
อำเภอกุดลัง
อำเภอกุดรัง
จังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
นะครับอ่ามีเบอร์โทรบ่ครับคุณหมอครับมาหาพี่น้องเพิ่นสนใจ
เบอร์โทรศัพท์ถ้าโทรอยากโทรปรึกษาโทรเยี่ยมยามถามข่าวอยากมาหากันอยากมาเล่นน้ำกันนะครับศูนย์แปดศูนย์
ครับ ครับผม ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
สองห้าสองเจ็ดครับ
สองห้าสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาผมจะขึ้นไว้หน้าจอเนาะนะครับมื้อนี้ถือว่ามาพ่อตัวจริงของผู้บริหารอนุชาฟาร์มหรือว่าคุณหมอหมอโอเนาะพี่น้องเนาะแนะนำของเพิ่นอยู่เลาะแถบอ่า
ครับ อำเภอกุดลัง
อำเภอกุรังเนาะพี่น้องเนาะสี่หัวจักแนะนำนี่ดีนะครับบ่ว่าสิเป็นฟาร์มอ่าต่างๆฮอดฮอดฮอดฟาร์มของอ่าสมชัยพุ่นล่ะเนาะครับเนาะ
ครับ
ฮอดฟาร์มของผู้ไทยทำอยู่นี่นะครับก็ใช้บริการคุณหมอเอาคุณหมอครับผมมื้อนี้มีมาแบ่งหลายตัวเอาเริ่มเริ่มเริ่มจาก
ครับว่าว่าก็หลายตัว
ตัวแรกอยู่เนาะเอาเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อน
ขอขอขออยากแนะนำนะครับขออยากแนะนำ
ครับ ครับ
อ่าจังจังตัวนี้ครับซื้อสาวข้าวหอม
น้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมครับน้องข้าวหอมอายุยี่สิบเดือนแล้วตอนนี้
ยี่ยี่สิบเดือนแล้วมั้งครับคุณหมอ
ยี่สิบเดือนแล้วครับ
ครับผมอุ้ย
เสียบริสุทธิ์ไปแล้ว
<laughs> โอ้แปลว่าแปลว่าผสมแล้วมั้งครับ
เสีย เสีย ครับเสียความบริสุทธิ์ให้ผมไปแล้ว นะครับ
นั่นแล้วนั่นแล้วโอ้
เสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว
นะครับที่เบ้านี่คือคุณหมอเพิ่น
ผสมไปแล้วนะครับ
รับบริการผสม
ครับ
ผสมงัวเนาะพี่น้องเนาะทั่วราชอาณาจักรเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับในคลิปอยู่ตอนนี้อยากใช้บริการกระโทรมาได้แม่นบ่คุณหมอครับ
แม่นครับ
ใกล้ๆไปเบิดนะครับพี่น้องนี่ครับคนมักเซิ่งครับ
ครับ
<laughs> เซิ่งงัวเซิ่งงัว
เรื่องงัว งัวครับ งัว งัวครับ
อ่าอ่าคุณหมอครับเอาเบิ่งเบิ่งลักษณะของงัวตัวนี้ป้าดโทน้องน้องข้าวหอมแม่นบ่ครับป้าดพี่น้องงามๆแดง
งามแฮงนะครับ
มาช่วงคำแดงจนแสบตาครับผมพี่น้องงัวแม่นี่นะครับงามอีหลีนะครับอ่าตัวนี้ก็แบ่งติครับคุณหมอครับ
ก็เปิดแบ่งครับ
ครับเปิดแบง
เปิดแบ่งอยู่ ถ้าเที่ยถูกอกถูกใจก็เข้ามาเบิ่งอยู่ฟาร์มได้
นะครับป้าด
เข้ามาเบิ่งอยู่คอกได้
ครับเออนะครับคุณหมอเพิ่นมาเน้นเน้นมาเบิ่งที่ฟาร์มงัวอยู่นี่รับประกันตำนี้ทุกอย่างเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม
นะครับบ่ว่าสิเป็น
ถูกอกถูกใจก็มาเบิ่ง
อ่า เลี้ยงขาทกขาถอนอ่าเลี้ยงอ่าคุณหมอเพิ่นมีพิเศษอ่าขันงัวท้องตรวจท้องให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคุณหมอเพิ่น
ด้วยระบบอัลตราซาวด์
ครับอ่าด้วยระบบของอัลตราซาวด์เด้อพี่น้องเด้อป้าตัวงัวแม่นี่แหมนะครับยี่สิบเดือนพี่น้องเบิ่งเบิ่งบัดเพิ่นยางครับผมนะครับหุ่นใหญ่ๆ
เอาตามธรรมชาติก่อนเลยเนาะครับเนาะเอาตามธรรมชาติ
นะครับ ครับงามๆอุ้ยงาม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 
ข้าวหอม ข้าวหอม
นอกตั้งหลังตรงน้องข้าวหอมครับผมพี่น้องครับอ่าคุณหมอครับผมงามๆจังซี่อ่าเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดราคาเนาะพี่น้อง
ครับ
คันสิว่าถูกก็ว่าถูก คันสิว่าแพงก็ว่าแพงเนาะ
เออเออแมนแมนแมน
ด้วยการจินตนาการสายพันธุ์ของเขา
ครับผม
ผาว่าเด้เนาะเขาเป็นลูกเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ โอ้ลูกเกมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้องครับผม
ครับ ตอนตอนนี้ผสมแยกเพศไปรออัลตราซาวด์นะครับ แยกเพศ คำว่าแยกเพศคือ
อ๋อ
ถ้าท้อง ลูกในท้องเขาจะเป็นตัวเมีย
ครับครับ
นะครับ ตอนนี้เปิดไว้อยู่ที่
นี่
อ่า แสนห้าหมื่นห้าพันบาท
แสนห้าหมื่นห้าพันบาทโอ้ยพี่น้องครับงาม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 พี่น้องมาเบิ่งนะครับผมราคานี่ต่อรองได้เนาะครับคุณหมอครับ
ใช่ครับผม ต่อ ต่อรองได้ครับผมต่อรอง
ครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งผู้ล่ะโอ้ยเฉียงเฉียงพี่น้องครับผมเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับผมเครื่องโบสสำคัญแดงแดงคักอีดีพี่น้องครับผมอันนี้ผมทายตอนช่วงค่ำๆแดงจุดแสบตาเบิ่งครับผมพี่น้องนำไตนำเทิงนะครับผมแข้งขาที่ดีอันนี้เป็นไม้เก่าแต่ครับคุณหมอ
ไม่ครับ โอ้โห มูลค่ามหาศาล เราว่าเงินล้าน
โอ้ยนะครับระดับคุณหมอนะครับเบิ่งไม่เก่านะครับคุณหมอเอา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 ถือว่ามันเชียงอ่าจับจะได้กันถือว่า
ครับ จับได้บายได้ครับจับได้บายได้โอเค
ครับครับงามงามงวดแม่นี่ครับน้องข้าวหอมเด้อพี่น้องเด้อสนอกสนใจโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไปนะครับผมที่หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะเอาอ่าน้องข้าวหอมแล้วเอาบัดนี้คุณหมอครับผม
ครับก็ก็มีอีกหลายตัวให้เลือกชม
ครับมีหลายตัว
นะครับ
นะครับผมแม่แม่
ถ้าเทียถืออกถือใจ ขอเชิญชม
ครับผมเอาเอาแม่แม่แม่นี่เนาะครับ
ครับ
เอา คุณหมอครับผมเอ่อเรื่องเล่าของเอ่อพอดีหามีผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นอยากเอ่ออยากหูจักอยากอยากมีความรู้จักหน่อย
ครับ
นะครับขอความรู้จากคุณหมอเอ่อเอ่อในเรื่องเล่าของให้ความรู้ของผู้เพิ่นเลี้ยงงัวใหม่เนาะ
ครับ
สมมุติว่างัวอ่าเป็นสาวจังน้องน้องอ่าตัวอะไรหยังก็ข้าวหอมเนี่ย
น้องข้าวหอมครับ
นะครับข้าวหอมเนี่ยเพิ่นเป็นสาวนะครับถ้าเพิ่นสิอ่าเป็นสัตว์หรือว่าเพิ่นสิบ้านเฮาเอิ้นว่ามันขึ้นนี่เนาะเออพร้อม
อ้าวขึ้นขึ้นแม่นครับ
เออพร้อมผสมนี่มันต้องใช้ระยะเวลาของอายุจักจักจักปีครับคุณหมอครับ
จังงัวสาว จังจังสาวข้าวหอมจั่งซี้เนาะเขาอยู่ยี่สิบเดือน
ครับ ครับครับ ครับ
ขึ้นแรกนะครับขึ้นสาวแรกจังอยู่น้ำผมผมผมไปปล่อยผ่านก่อน
ครับโอ้
ด้วยความใจเย็นด้วยความใจเย็นของหมอเอง
อ่า ครับครับครับ
นะครับปล่อยผ่านก่อนผมมาผสมรอบที่สองของเขา
โอ้รอบที่สอง
นะครับรอบที่สองจังว่าสาวจังสี่นะครับผมจับเวลาได้ว่าช่วงเช้าเนี่ยเขาจะมีอาการการเป็นสัด
อืม
การเป็นสัดคือหนึ่งจิ้มเขาจะบวม
ครับ ครับผม
น้ำจะเดิน
โอ
บางตัว้ก็มีอาการฮ้อง
ครับผม
นะครับบางตัวมีอาการฮ้องยืนยืนบ่กินหญ้าประมาณนี้ครับหรือปีนป่ายไปคว่ำคมตัวอื่นนะครับเขาเรียกว่างัวเป็นสัด
ครับผม อัน อืมอัน ครับ อันนี้งัวเป็นสัตว์
นะครับงัวเป็นสัด
มันแล้วเราอีกระบบหนึ่งคือว่าไอ้งัวงัวเป็นสัตว์เงียบเนี่ยมันแบบไหนครับคุณหมอครับผม
เป็นสัตว์เงียบนี่ต้องพึงระวังโดยโดยการที่ผู้เลี้ยงนะครับเป็นหลักต้องต้องหมั่นสังเกต
ครับผม ครับ
คำว่าเป็นสัตว์เงียบบ่มีอาการโค้มบ่มีอาการร้อง
ครับผม
แต่เราต้องไปดูในการในการสังเกตคือเพศของเขา
ครับ
นะครับเพศของเขาโดยการสังเกตคือเพศเขาจะบวมบวมเป้งมีน้ำเดิน
อ๋อ ครับ อ้าวๆพี่น้องฟังเด้อ
ขยาย นะครับขยายเพศเขาจะขยาย
ครับ อืม
โดยวิธีสังเกตจะสังเกตโดยช่วงช่วงเช้าว่าจะแสดงการเป็นสัตว์คือเช้ากับแลง
นะครับ เช้ากับแลง
ครับ
อ๋อ
ครับให้ให้เฮามันสังเกตช่วงนี้นะครับคันว่าเป็นสัตว์เงียบ
ครับ เอาคันสมมุติว่ามันขึ้นช่วงแลงเอามันเป็นอ่ามันมันอ่าขึ้นนี่ล่ะเอาช่วงแลงบ้านเฮาเนาะเอิ้นเว้าแบบบ้านๆ
ครับ ครับครับครับ
ขึ้นช่วงแลงเฮาต้องผสมเลยทันทีบ่ครับคุณหมอครับ
ยังยังครับการผสมเทียมบ่คือผสมจริงนะครับ
อืม ครับผม
ต้องขออนุญาตอธิบายคำว่าผสมจริงเนาะ
ครับ
โดยหลักธรรมชาติผสมจริงฮู้ว่าขึ้นแล้วนับไปอีกประมาณจักห้าถึงแปดชั่วโมงกระจุงไปหาตัวตัวผู้นะครับ
หาหาตัวผู้อาครับ
ในการผสมจริงเลย
ครับ อืม
แต่คือผมอ่าชอบคือชื่นชอบในการพัฒนาพันธุกรรมของวัวควายเนาะ
ครับผม
ถ้าคืนแล้วผมจะมาผสมเทียมโดยการพัฒนาจากฟาร์มของเจ้าของเอง
อ๋อครับๆๆ
นะครับ โดยการกระบวนการจัดการของเจ้าของเอง
ปผสมเทียมนี่ก็ต้องแปดชั่วโมงบ่ครับอ่าคุณหมอหรือจั่งใดครับ
จับสัตว์เอง บ่บ่ครับการผสมเทียมฮู้ว่างัวเป็นสัตว์แล้วสำหรับงัวสาวจังข้าวหอมเหมือนกันเนาะครับเนาะ
อาจั่งข้าวหอมเนาะเออๆๆ
จังข้าวหอมฮู้ว่าเป็นสัตว์ช่วงเช้าของมื้อนี้
ครับ
ผมสิสังเกตอาการก่อนตามหลักแล้วเขาเจ้าจะมองว่าสิบสองชั่วโมงขึ้นเช้าไปผสมแลง
อาๆ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นอยู่
ครับ
แต่ทางนี้ทางนั้นเราต้องเบิ่งอาการของงัวแต่ละตัวไปพร้อม
โอ
ครับ
้
บางตัวจะขึ้นยาวเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ยาว
เป็นสัตว์ยาว
เป็นสัตว์ยาวบางตัวก็
อืม ยาวนี่ขนาดใดครับคุณหมออ่าเป็นเป็นหลายมื้อบ่ครับหรือจั่งใด
ก็ อันนี้เขากำหนดไว้บางตัวก็สองวัน
โอ้ครับ
ก็เคยก็เคยเจอในในฟาร์มผมเองอ่ะเคยเจอสามวัน
โอ
นะครับ
้ครับๆ
การบริหารจัดการเฮาเฮาต้องหมั่นสังเกต
โอ้ ครับๆ
คืออันนี้คือต้องหมั่นสังเกตบ่แม่นว่าแค่มันเลี้ยงบ่แม่นว่ามันฮักมันลูบมันถูเฮาต้องหมั่นสังเกตในการ
อ๋อ สังเกตนำเนาะอืม
ลักลักษณะนิสัยของเขาการอยู่การกิน
ว่ามันขึ้นบาดใดสิลงบาดใดจั่งซั้นบ่ครับคุณหมอ
การเป็นสัตว์ แม่นครับแม่น
โอ้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เอาได้ความรู้เนาะอ่าพี่น้องครับผม อันนี้ต้องบั่นสังเกตเด้อคันเลี้ยงงัว
ครับ
นะครับสิต่างกันครับอ่าอ่าอ่าคนเนี่ยจักหน่อยเนาะ <laughs>
ครับ
เอาเอาคุณหมอครับผมอันนี้คือเก็บเจ็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนำมาฝากอ่ามาตอนพี่น้องผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้ที่ใจรักงัวควายนะครับเลี้ยงใหม่ๆเอาบัดนี้เบิ้งตัวที่สองครับผมพี่น้องเอาฟังไปนํเปิดอ่าเบิ้งงัวคุณหมอไปนํบ้างัวแม่นี่ไหมนะครับตีตีเบอร์ไว้ติดข้างไว้พร้อมนี่เอ่อจังไหนเนาะเอฟเลือดลอยเนาะครับคุณหมอครับ
ครับ ลักษณะนี่ที่เป็นเบอร์นะครับ เป็นงัวที่ผมซื้อมาตั้งแต่เล็ก
โอ้ครับครับครับ
นะครับเป็นงัวซื้อมาแต่น้อย
ครับ
เป็นเป็นงัวเลือดร้อยเนาะต้องขออนุญาตว่าเป็นงัวงัวงัวเลือดร้อยนะครับ
ครับโอ้เป็นเงินงวดเลือดลอย ครับครับครับเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
มีเบอร์ยุสะโพกนะครับมีเบอร์ยุสะโพก
ครับครับ ครับผม
มีรหัสแล้วก็มีปีเกิดนะครับเขาเรียกว่างัวเลือดร้อยเนาะ
อ๋อ ครับครับครับ อันนี้อันนี้นี่เอ่อรหัสพร้อมด้วยปีเกิดนี่คือปีหาเจ็ดเด้เนาะ
ครับผม
ครับคุณหมอโอ
เกิดปีห้าเจ็ด
้ แม่แม่นี่ บ้านเอ่อแม่ มีท้องไปเลยครับคุณหมอครับแม่นี่
ตอนนี้ท้องไปแล้วครับท้องกับบ่าว เค เอฟ สามหนึ่ง
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่งโค้งสร้างดีโค้งสร้างดีพี่น้องอ่าหมายถึงบางว่าแม่นี่เนาะเอาลืมถามอ่า
ครับ ครับ
เป็นเลือดร้อยนะครับมีใบมีหยังพร้อมเนาะคุณหมอหรือจังไหนครับ
ตอนตอนนี้ใบเนี่ยคือเจ้าของฟาร์มเก่าเนี่ยพยายามสิผมพยายามตามเพื่อจะส่งมาให้กับว่าท่านได้เห็นมากก็เลยแล้วไปเลย
โอ้ โอ้โอ้เอาถือว่าเป็นเลือดร้อยแต่บ่มีใบเนาะเอาเอาเอาเลือดร้อยแต่บ่มีใบเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโครงสร้างสุดยอดมากพี่น้องครับผมนะครับงามนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับอ่ามีทองแล้วจักจักเดือนครับคุณหมอครับลูกเคฟ
ครับ ครับผม ก็เลยให้แล้วไปเลย ผมผสมไปวันที่สองธันวาตอนนี้ก็ย่างเขาสี่เดือนแล้วครับ
ย่างเขาสี่เดือนแล้วพี่น้องครับผม
สามถึงสี่เดือนครับ
นะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดบวกบวกเนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิงเบิงงามงามนะครับพี่น้องครับผมรับประกันทองเนาะคุณหมอเนาะตัวนี้
ตอนนี้รับประกันทองครับ
นะครับรับประกันทองพร้อม
ถ้าพี่น้องอยากเอาไปจินตนาการสายพันธุ์เอาไปลูบไปจับไปบายไปแย่งกะเขามาเบิ่งได้
อืม ครับผม โอ้ยเบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลังผู้หลังเปเป
หลังแตกไอ้ไปเนาะ
ครับโอ้ยงามงามพี่น้องครับอันนี้คืออ่าคุณหมอเพิ่นคัดสรรมาใบเพื่ออ่าเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับอ่าพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจก็โทรมาได้เนาะครับเนาะมาสอบถามอ่าผมหรือว่ามาเยี่ยมมายามคุณหมออ่าหมอโอเขาได้เนาะพี่น้องเนาะที่อนุชาอนุชาฟาร์มพี่น้องครับผมอ่าเปิดเท่าไหร่ครับคุณหมอเว้าไปแล้วก็ได้เออ
แม่นี่เนาะ
ครับ
แม่แม่นี่ตามอยากผู้ใดเอาไปเลี้ยงไปเบิ้งไปจับผัดจับถูกับ อยากให้เขามาเบิ้งอยากมาเบิ้งตัวจริง
ครับผม
ตอนนี้ก็ตั้งไว้อยู่ที่ แสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
นะครับเพื่อทองแล้วรับประกันทองชั่ว
นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทรับประกันท้องชัวร์เนาะพี่น้องเนาะรับประกันตำนี้ทุกตำนี้เอาพี่น้องเบิ้งเอานะครับโอ้ยงามๆเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าผู้ไทยนะครับผู้อ่านำเสนอสีย่องพี่น้องต้องมาเบิ้งด้วยตัวจริงครับผมอ่าเพิ่นตื่นกล้องแหน่จักหน่อยงามครับแม่นี่ครับผมพี่น้องครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่าง เงา
นะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเงาๆนะครับหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงดีครับแข้งขาดีครับผมติดโบสเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวนี้ต่อรองกันได้เนาะคุณหมอเนาะ
เงาลึก ต่อรองได้ครับ
นะครับเอาโทรมาโทรมาพี่น้องครับผมเอาก่อนสิคำเพิ่นมีงัวหลายพี่น้องครับผมเอาไปเบิ้งอ่าอีก บ่มันสิเกือบเกือบสิบแม่พุ่นติครับคุณหมอหรือหลายกว่านั้น
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบแม่ครับ มีอยู่ยี่สิบแม่ให้พี่น้องได้เลือกครับมีอยู่ยี่สิบแม่ให้พี่น้องได้เลือกครับ
โอ้ย ยัง ครับครับครับผม
เอาแบบโซดาธรรมชาติเนาะคำว่าโซดาคือ
อ่ะ อ่า
คือบริสุทธิ์
บริสุทธิ์เอาง่ายๆ
<laughs> บ่ต้องแต่งเติม
นะครับเนาะเอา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 
บ่ต้องแต่งเติมอย่างคือผูกลามธรรมชาติครับบ่บ่ได้งัวบ่แม่นบ่แม่นงัวขัง
นะครับ ครับผม
นะครับ คือผูกลามตามธรรมชาติ
ครับใบหลอดมีครบพร้อมเนาะคุณหมอเนาะลืมถามตัวล่ะ
มีครบพร้อมมีครบพร้อมครับ <laughs> ครับ
ครับครับโอ้ยปัจจุบันเอาอยู่กับคุณหมออ่าคือมีแต่ว่าเสื่องตัวนั้นเสื่องตัวนี้คือบ่เห็นน่ะเออ
ซึ่งซึ่งตัวใดก็เป็นตัวนั้นเลยเพราะว่า
ครับอืม
อัตลักษณ์มีคือขันบอกไปในเรื่องของวิชาการมันสามารถตรวจเลือดได้
ครับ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 ผม
นะครับพี่น้องขอให้มั่นใจในจุดนี้
ครับ ครับครับผมเอาพี่น้องการันตีจากอ่าคุณหมอโอเฮาเอาบัตรมาเบิ่งแม่นี่ครับมาเบิ่งแม่นี่บัตรโอ้ยครับกินยาสูงสูงนะครับเอาแม่นี่แม่ลูกอ่อนหรือแม่แม่ท้องเนาะคุณหมอคือจังส่ง
นะครับ เอ่อแม่นี่เป็นแม่ท้องครับท้องที่สองลูกที่สองในท้องเขา
ลูกที่สองในท้องเบิ่งพี่น้องบุ้ยออก
สูงประมาณร้อยร้อยหกสิบประมาณนี้
ร้อยหกสิบได้เนาะ
ครับร้อยหกสิบกว่าร้อยหกสิบบวกบวก
สูงสูงใหญ่ๆพี่น้องผู้ที่มัก โครงสร้างใหญ่อันนี้สิออกกระทบแน่จังหน่อยเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ ครับกระดูกกระทบเนี่ย
นะครับออกออกหูกระทบแน่จังหน่อย
ต้องสั่งดี
นะครับเอา
ท้องที่สอง
โอ้ท้องใหญ่เหรอตัวนี้ท้องที่สองอ่าผสมตัวไหนเนาะคุณหมอครับตัวนี้
ท้องใหญ่ ตัวนี้ผสมซุปเปอร์เอ็กไปครับ
ซุปเปอร์เอ็กโอ้ยเอาเอาพี่น้องได้เนื้อหนังละบัดนี้
ซุปเปอร์เอ็กไป ครับ
นะครับเบิ้งโครงสร้างสูงๆเอาเนื้อหนังใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
สีสันแดงๆครับ
ครับแดงนะครับแต่แม่ก็แดงไว้แล้วนะครับเอาผสมซุปเปอร์เอ็กได้จักเดือนแล้วครับคุณหมอครับ
ตอนนี้ได้แปดเดือนแล้วครับ
ได้แปด
กำหนดคลอดของเขาเนี่ยคือสามสิบเอ็ดพฤษภา
ว้าย
สามสิบเอ็ดพฤษภาเป็นซุปเปอร์
ซื้อ ไม่เอาไปเมื่อนี้เอาไปกินน่องกันพี่น้องครับผม เอาไปกินน่องนะครับได้กินน่องพร้อม
นมกับลงแล้วครับ
นะครับได้รุ่นพร้อมว่าสิเป็นอ่าลูกออกมาสิเป็นตัวแม่ตัวเทคเนาะเอาอันนี้การันตีบ่ได้แต่ว่าพี่น้องเอาไปรุ่นครับผมพี่น้องโอ้ยงามๆเชียงเชียงครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
ครับ แม่นี่เปิดไว้อยู่เก้าหมื่นบาทครับ
เก้าหมื่นโอ้ยพี่น้องครับเบิ้งในเพียงครับงัว
ยกยก
งัวอ่าใส่เก้าหมื่นแม่ใหญ่ๆสูงๆนะครับร้อยหกสิบบวกๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะนะครับผมอาจจะอ่าทายอ่าบ่บ่นิ่งซะเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับสูงครับงัวแม่นี่ครับผมอ่าสำคัญแล้วท้องแปดเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาอ่าบัดนี้อ่ะคุณหมอครับผมมันส่งสีคำสีค่อยแน่ไปเบิ้งอีกอ่าจะกุมนะครับคุณหมอเนาะเอาไปให้คุณหมอพาไปเบิ้งพี่น้องครับผมตอนนี้อยู่ที่หน้าฟาร์มหน้าคอกเพิ่นอ่าทั้งนี้สิเป็นเป็นอ่าอันใดเนาะคุณหมอครับ
ยกใหญ่ๆ ตอนนี้จะเป็นงัวแบบธรรมชาติครับปลูกปลูกไว้น้ำน้ำงานหน้าเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
เป็น อ่างัวธรรมชาติเลี้ยงแบบง่ายๆโอ้
ว่าได้ขังเลี้ยงครับ
โอ้ยน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมเออเออเออเขาไปทางไหนพุ่นแม่นแม่นควายมันวะครับคุณหมอครับ
แล้วตอนนี้เป็นฟาร์มเป็นเป็นของผมก็คือจินตนาการมีมีมีงัวพร้อมนะครับ
ครับ
มีควายน้ำ
โอ
นะครับมีควายน้ำ
้ มีมีมีควายน้ำเอ๊ะเอ่อคุณ
พี่น้องอยากสนใจในเรื่องของควายก็อยากเข้ามาเบิ่งได้ประมาณนี้
อ่าโอ้ควายกับมีเปิดมาครับคุณหมอครับ
ควายควายก็มีเปิดแบงนะครับ
โอ้ เอ๊ะบัดนี้อันถามต่างพี่ต่างน้องอ่างัวกับควายนี่อ่าเวลาเป็นสัตว์นี่เวลามันขึ้นนี่มันมันมันคือกันบ่ครับได้อ่าเวลาเท่าสิไป
ครับ
อ่าเบิ่งมามันขึ้นย่ำไหนลงย่ำไหนผสมย่ำไหนจังสิอ่าหน้าที่ท้องจังสินะครับ คือกันบ่ครับ
ต้องเท้าความเรื่องควายในการเป็นสัตว์เนาะ
ครับ
ผู้สำหรับคนเลี้ยงมือใหม่นะครับ ต้องฝากถึงว่าการการจัดสังเกตในการเป็นสัตว์ของควายน่ะ เขาจะเป็นเขาจะเป็นสัตว์บ่ชัดเจนเหมือนงัว
โอ
หน่อยอีห้ลีจะเป็นจะจะฮ้องแล้วก็จะไล่โคม
โอ้โอ้
เนาะพี่น้อง
อันนี้ต้องมันสังเกตคักตัวนี้
ครับต้องหมั่นสังเกตอีหลีครับ
อืมอันนี้อันนี้คือควาย
แต่แต่โดยลักษณะของควายที่เป็นสัตว์แล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นควายสาวหรือควายผ่านการมีลูกมาแล้ว
ครับ ครับผม
หนึ่งละอ่าจะมีอาการเพศจะบวม
ครับ
เนาะอ่าเป็นพองบ้องแพงแว่งเป็นอยากเบิดทะเลบ่ค่อยกินหญ้านะค้รับ
โอ การมีอาการคล้ายๆกันกับงัวเนาะ
มีมีอาการคล้ายๆกันอยู่แต่สิบ่ค่อยฮ้องบ่ค่อยฮ้องปานใด
ครับคล้ายๆกัน อ่าครับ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 
นะครับ ต้องหมั่นสังเกตเบิ่ง
อืม เอ่อเวเวลาการอ่าผสมสมมติว่าเฮาผสมเทียมนี่ก็คือกันแม่นบ่ครับคุณหมอหรือหรือหรือ
บ่บ่ครับเรื่องเรื่องควายเขาเขาจะมีระยะอาการเป็นสัตว์เนี่ยยาวกว่างัวประมาณวันหนึ่ง
โอ
นะครับ ถ้าเป็นงัว้ก็คืออ่าขึ้นเช้าเราผสมแลง
ขึ้นเศร้าผสมแรงอ่า
นะครับ ถ้าเป็นควายต้องเป็นมื้อที่สองของการขึ้น ยกอย่างเช่น จั่งขึ้นมื้อนี้
อ่าขึ้นมานี่
ครับขึ้นมื้อนี้ยามแลงเราไปผสมมื้ออื่นยามแลง
มือยังมาแรง
ครับ
อ
หรือต้องเบิ่งอาการแต่ละตัวประกอบกัน
ื ม
บางตัวก็ขึ้นขึ้นนานเหมือนกันกับงัวคือกัน
ครับครับ เอาเอาง่ายๆว่ามันสิขึ้นอ่า
สองถึงสามวันเอาง่ายๆสอง
อ่าขึ้นเป็นสัตว์เหย้าของงัวเนาะคุณหมอเนาะ
แม่น แม่น
เอาอ่าเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังไดอ่าเทียบหน้ากสิพาพี่น้องอ่ามาอ่าขอความรู้จากคุณหมอคุณหมอโอเพิ่นนะครับในเรื่องเล่าของงัวอ่าเป็นสัตว์งัวอ่าขาทุกขาถอนมันแก้ปัญหางัวจังไดหรือว่างัวเป็นพยาธิผิวหนังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอาอันนั้นหรือควายคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งงัวพี่น้องครับผมบัดนี้เอานะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งงัวพี่น้องครับผมบัดนี้เอานะครับคุณหมออันยูนี่กาคือกันแม่นบ่ครับเปิดแบงค์คือกันแม่นบ่ครับคุณหมอครับ
ครับ เปิดแบ่งครับ เปิดแบ่งไปเลี้ยงคือกัน
ครับผมโอ้ย
ผู้ใด
ลาสิล่มลาสิล่ม <laughs> อ่าอ่าโอ้แม่นี่เป็นจังไดเนาะคุณหมอนี่
แม่แม่นี่แบบธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติครับคือตอนนี้ที่ผอมๆคือลูกรีดนม
แม่ ธรรมชาติเลี้ยงแต่ธรรมชาติพี่น้อง โอ้ลูกลูกเพิ่นรีดนมแน่
ครับลูกรีดนม
นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอ่าแม่นี่สิออกออกออกอ่ามุมมุมแน่จะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะครับออกงัวขาวนี่แหละเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
นะครับงัว
ว่าเป็นว่าบ้านๆธรรมดาธรรมชาติ
งัวบ้านๆนะพี่น้อง
ว่าบ้านๆเฮา
อืมเพิ่นได้ได้ลูกผู้หรือลูกแม่ครับคุณหมอ
เป็นลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมีย
ใส่นอลูกเพิ่นตัวไหนนอ
ลูกตัวเมียตัวที่สามตัวนั้นครับ
โอ้แดงๆเนี่ย
ครับเป็นแดงๆผู้ให้ให้แต่ว่าให้ลูกงามๆเด้
ปาดพี่น้อง นะครับเอาเอา อ่าเบิ้งอันนั้นเบิ้งแม่แล้วมาเบิ้งลูกก่อนพี่น้อง
ครับ
บุ้ยลูกครับผมเบิ้ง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 
เป็นตานอแนวบ่พี่น้อง
นะครับเบิ้ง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 ลูกเพิ่นครับได้จักเดือนละคุณหมอครับประมาณสองเดือน
ได้ได้ได้สองเดือนครับสองเดือนสิบวัน
เออ อ่าสองเดือนกว่าๆพี่น้องแต่ว่าโอ้ยแดงคักแดงเครื่องโบดพร้อมพี่น้องครับผมแดงโบดพร้อมเบิ้งครับผมเบิ้งจิ้มเพิ่นดำๆครับขีบหูดำๆเนาะพี่น้องเนาะงัวแม่นี่ถือว่าเอ่อเป็นแม่ที่ให้ลูกดีเนาะเป็นพันธุกรรมที่ดีแม่นี่ก็เปิดเป็นบ่ครับคุณหมอครับแม่ลูก
แม่นี่ก็เปิดครับเป็นแม่ลูกครับ
ครับ เอ่อเท่าไหร่เนาะคุณหมอครับขออนุญาตถามครับ
แม่ลูกเปิดไว้อยู่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
พี่น้องครับผมนะงัวสองตัวนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทถึงตัวละสองหมื่นกว่าบาทพี่น้อง โอ้บอกอีหลีเตียวนี่คุณหมอครับ
ครับผมประมาณนี้ครับราคานี่ราคาแบบบ้านๆครับพี่น้องราคาแบบบ้านๆ
ครับ มา พี่น้องเอาเอาเอา อ่า อ่าลูกแม่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาราคาต่อรองกันได้เนาะคุณหมอเนาะ พี่น้องครับผมคลิปนี้เงามาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับสิพาพี่น้องไปเปิดราคางัวเปิดราคาควายพร้อมด้วยไปเบิ่งนะครับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายฉบับของหมอโอเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้สำนีกันแล้วกันให้อยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ อีพ่อก็เฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้านเล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน อีแม่โพดอยู่นั่นนำว่า